อุ๊ยส้วม โห กำลังปวดฉี่อยู่เลย ขอหน่อยละกัน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน มีคนดูบอกว่าคลิปของน้ำฝนมันปิดการแสดงความคิดเห็นอยู่ น้ำฝนไม่รู้เลยว่าแบบมันต้องไปกดเปิดก่อนเนาะ เพราะว่า YouTube เขาจะแบบปิดมาให้อ่ะ งั้นก็ต้อง เอ่อ ต้องขออภัยแบบ เอ้ย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ พอดีแบบไม่รู้จริงๆ <laughs> ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำฝนได้ไปทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่ อี พี สาม ขึ้นไปจะแสดงความคิดเห็นจะเมนได้แล้วนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆค่ะ <laughs> เขินมากเลย เพิ่งเคยทำ YouTube ครั้งแรกนะ ก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันต้องไปเปิดด้วย <laughs> สำหรับบาง อี พี น้ำฝนอาจจะไม่ได้พูดปิดคลิปนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่น้ำฝนอะไปสตรีมในทวิตมาค่ะ แล้วก็บันทึกคลิปมาแล้วก็เอามาตัดลง YouTube อีกที แล้วตอนที่สตรีมอะก็สตรีมแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย ก็เลยอาจจะแบบว่าตัดได้เท่านี้มันเยอะเกินก็แบ่งเป็นแบบสอง part อะไรอย่างงี้ ถ้าคลิปไหนมันแบบว่ามีเนื้อที่ให้แทรกคำเข้าไปได้น้ำฝนจะพูดปิดคลิปนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อย่าลืมมาเม้นกันนะคะ ตอนนี้เม้นได้แล้ว น้ำฝนคิดว่ามันได้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเม้นได้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะคะว่าคอมเมนต์มันถูกเปิดแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดทุกๆอย่างให้น้ำฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปชมคลิปกันเลย โอเค ตื่นนอนแล้ว <laughs> โห นี่เราตื่นสายแล้วเนี่ย อย่างน้อยก็โดน ก็นอนโดยที่ไม่มีมอนมาตีได้ ที่นี่ดูเงียบเหงาสุดๆไปเลย วันนี้เราต้องทำอะไรสักอย่าง ขับรถออกไปหาคนรอดชีวิตดีกว่า อาจจะมีใครหลงเหลืออยู่ก็ได้ เหมือนจะนอนเพลินนะ เหมือนพระอาทิตย์จะตกอีกรอบนะ อาหารก็ไม่ค่อยมี หรือว่าจะต้องปลูกผัก เหมือนว่าจะต้องปลูกผักกินนะอันนี้ แครอทนี่มีเยอะเนาะ ปลูกเป็น ปลูกทั้งหมดเลยละกัน โอ้ แต่ว่าจะรดน้ำไหวไหมเนี่ย อุ๊ย ล้อรถ ล้อรถใหม่เอี่ยมเลย จำได้ว่าทางที่ยานตกเรามันจะผ่านน้ำอะนะ นี่ไง ใช่หรือเปล่า โห ใช่เลย โห ทำไมสีน้ำมันดูเหมือนกับว่าเป็นน้ำคลองเลยอะ แบบนี้จะมีจระเข้ไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้น เราปลูกผักตรงนี้แล้วกัน อย่าเข้ามานะ เคลียร์พื้นที่ก่อนเพื่อความปลอดภัย เสียงอะไรอะ หลอนไปหมดเลย เฮ้ย อยากรู้ว่าหัวนอนนี่เอาไปทำอะไรได้ ตัวนั้นอยู่ไกลอะ มันจะมาไหมอะ ไม่หรอก ปลูกตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้มีบีทรูทห้าอัน ถ้าปลูกเป็นมะเขือเทศก็จะได้น้ำเยอะสินะ เอ๊ะ เราไม่ได้ อ๋อ นี่ไง ปลูกเป็นแครอทดีกว่า แครอทกับมะเขือเทศ แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีนมนี่นะ งั้นมะเขือเทศยังไม่ปลูกดีกว่า เป็นแครอททั้งหกอันเลย ก็ รดน้ำ เฮ้ย จัดไม่โดน <laughs> โอเค แค่นี้ใช่ไหม แค่นี้ก็จะไม่อดตายละ ทีนี้ไปจัดการตัวนั้นดีกว่า เดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆ นี่ไง วิระดับหัวอีกแล้วอ่ะ หัวคือแบบ เอาไปทำอะไรได้เนี่ย น่ารักอ่ะ เอาไปปลูกเพิ่มอีกสามอันดีไหมนะ จะได้สวยๆ โอ้ย ไกลชะมัดเลย สงสัยจะต้องทำรถแล้วแหละนะ ถุงข้างล่างมีสามอัน เอาถุงข้างล่าง <laughs> แล้วของก็ลอยไปเลย ต๊ดต๊ดต๊ด เอามะเขือเทศเก็บ มีหลายหัวมากเลยอะ <laughs> หวังว่าในอนาคตจะเอามาทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ เสียงอะไร <laughs> หลอนไปหมดแล้ว เอ๊ะ อ๋อ เออ หาไม่เจอนี่งานงอกเลยนะเนี่ย นี่แน่ เป็นแบบนี้ถังน้ำก็วางไว้ตรงนี้เลยละกัน วางฝังดินไปเลยแล้วกัน <laughs> ดาวนี่มันแปลกจริงๆ ควรจะเคลียร์ทางปะ ตีหินไม่ได้หรอ ตีต้นไม้ก็ได้ กระเด็นมาไกลมาก ดีจังที่บนดาวดวงนี้เหมือนจะไม่มียุงนะ มืดขนาดนี้ ไม่มียุงอะไรแบบนี้เลยอะ โอเค โตไวๆนะ ทำไมตรงนี้แบบว่าหญ้าไม่ขึ้น แล้วก็ตัดต้นไม้ต้นนี้ อย่าแล้วนะ โอ้ น่าหวาดเสียวมากเลยอะตอนที่ท่อนไม้มันหล่นลงมา ถ้ามันหล่นทับหัวเราจะเป็นยังไงเนี่ย และนี่ก็คือค้อนอเนกประสงค์ทั้งทุบทั้งเลื่อยทำได้ทุกอย่าง แล้วก็เป็นอาวุธก็ได้ นี่มัน all in one จริงๆ ทุบอันนี้ออกด้วยได้ปะ โอ้ ทุบออกได้ด้วย โอเค ทางจะได้สะดวกสะดวก ใช้พลังงานเยอะก็หิว กินสักหน่อย น่าจะหมดละ ไปทำรถกันเถอะ ล้อนี้ก็ของใครไม่รู้แต่ว่าขอไปก่อนละกันนะ ถ้าอยากทำรถดีๆ มันจะต้องไปทำหุ่นตัวนี้ก่อนสินะ ทำทั้งที่อยากทำดีๆไปเลย อุ๊ย ทำได้ด้วยอ่ะ งั้นคราฟเลยแล้วกัน เจ้าคราฟบอร์ด เว้ย น้องลงลงมาจากข้างบน น่ารักจัง วางไว้ตรงไหนดีอะ ใหญ่ๆ อ๋อ มันเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ เหมือนกับว่าเราแบกน้องอยู่นะ เอิ่ม ตรงไหนดีวะ ตรงนี้กัน อุ้ย หันหน้ามาทางนี้สิ นี่แหละ มา โห ของให้ครับเยอะมาก นี่ไงล้อดีๆ ใช้ไม้กับใช้อะไรอะ เมทัลบล็อก อันนี้เหรอ อุ๊ย เรามีแค่เก้าสิบอันเองอะ สงสัยอาจจะต้องแบบว่า ไปหาเจ้าหุ่นยนต์ เอามาค่ะ อุ๊ย <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ถ้างั้นก็ ขอไปฟาร์มของก่อนแล้วกัน หวังว่าอาหารที่มีจะพออยู่ได้ถึงสักสองสามวันนะ เดินตามถนนไปดีกว่า ถ้าเดินตามถนนไปอาจจะเจอแบบพวกตึกอะไรแบบนี้ บ้านข้างทาง หวังว่าจะมี ตรงนู้นเราไปหรือยังอะ จำไม่ได้แล้วอะ ลองไปแวะดูหน่อยละกัน โห มาแล้วแน่เลยอ่ะ คุ้นคนละ นี่มันตึกที่มาเมื่อวานนี่นะ ใช่เลย ตึกนี้เราเก็บของไปหมดแล้วนะ กลับไปที่ถนนดีกว่า โห นั่นอะไรอ่ะ ตรงนั้นมีของไหมอ่ะ เหมือนจะเป็นอะไรอ๋อ แทงน้ำ โอ๊ะ เฮ้ย เกือบตกอ่ะ เกือบขิดแล้วไง วิ่งเพลิน เหมือนจะไม่มีทางเข้านะ แล้วก็มีน้องวัว ไปต่อดีกว่า อุ้ย ข้างบนมีกล่องด้วย ใครเอาไปวางไว้อ่ะ ใครวางไว้ไม่รู้แต่ขอก่อนละกันนะ ขึ้นไปยังไง ถึงไหมนะ แต่ว่ามีสองอันยังไงล่ะ โห ได้น้ำมันรถแล้วก็ได้ปุ๋ย แล้วเราจะลงยังไงดีอะ <laughs> อืม แค่นี้เองโดดลงไปไม่เจ็บหรอก เพราะอยู่ดาวนี้เราเป็นซูเปอร์แมนนะ โอเค โอ้ นั่นไง สิ่งก่อสร้าง หวัดดี มีใครอยู่ไหม เฮ้ย ในนี้มีแอร์ด้วยเหรอ มีคอยร้อนด้วยอ่ะ โอ้ย อาหารเน่า ก็ว่ากลิ่นอะไรตุๆ ไม่มีใครอยู่แล้ว ที่นี่มันโดนหุ่นยนต์ยึดไปหมดแล้วนี่นา เจ้าของร้านคงจะแบบ ตุยไปแล้ว <laughs> หรือไม่ก็หนีไปที่อื่นแล้ว อ๋อ เน่ามากเลย อุ้ย ตู้นม อ๋อ อะไรอ่ะ <laughs> ขโมยไปก่อนละกันนะ มีแคชเชียร์ด้วย ไม่มีเมล็ดแล้วหรอ ไฟ ขอเลยละกัน อุ้ยเตียงในที่สุดเราก็จะได้นอนเตียงนุ่มๆแล้วอ่ะ อืม นี่ไง แอบอยู่เหรอ มีอีกไหม มีอีกไหม อืม ตรงนั้นก็มีอีกร้านหนึ่งด้วย ขอดูรอบๆก่อน ข้างหลังก็มีเนี่ย อุ้ยส้วม โห กำลังปวดฉี่อยู่เลย ขอหน่อยละกัน อ๋อโล่งมากเลย มีทิชชู่ไหม ชิบหายแล้วไม่มีทิชชู่ทำไงดีอะ <laughs> สงสัยคงจะต้องเอาไปด้วยแล้วแหละ อุ้ย มีเสียงกดด้วย อ๋อ นี่ไงทิชชู่ เช็ดก่อน นี่ฉันขโมยส้วมเหรอเนี่ย <laughs> ไม่นะ แต่ว่าคงไม่มีใครอยู่ใช้แล้วอ่ะ คงจะไม่เป็นอะไร ตู้นมอีกแล้ว แต่ว่ามีแล้วอ่ะ สิ่งที่เราต้องการก็คือของกินเท่านั้น อันนี้สวยจังขอเอาไปด้วยนะ อืม ที่โลกนี้มัน เอ้ย ที่ดาวนี้มันไม่มีแมลงหรือไงนะ ของเน่าขนาดนี้แล้วไม่มีแมลงเลยอะ นี่ก็เตียง เอาไปเผื่อดีไหม เผื่อว่าแบบเจอคนรอดชีวิตอะไรแบบเนี้ย เอาไปเผื่อสักเตียงแล้วกัน มันคงไม่ซ้อนกัน ว่าแล้ว นี่ต้นไม้เอาไป โอ๊ยติด หมดแล้วแหละ โหไฟเยอะนะ ขอนะ <laughs> สวยจังดูดิ เป็นสีพาสเทลเลยอะ เหลือไว้ให้ดวงหนึ่งดีไหมอะ จะดูใจร้ายไปไหมถ้าเอาไปหมดเลย ไม่หรอกเนาะ <laughs> อุ๊ย ตรงนั้นก็มีไฟนะ เราจะต้องเอาไฟไปให้หมด เพราะว่าความมืดมันน่ากลัวดิ เสียงอะไรอะ ได้ยินปะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย หรือว่ามีคน เสียงเหมือนตีของ โอ้โห ก็นึกว่าเป็นคน แกนี่เอง โอ้ย ทำลายข้าวของได้ไงอะ อุตส่าห์ดีใจนึกว่ามีคนรอดชีวิตน่ะ ที่แท้ก็เป็นเจ้าหมานี่ ติดอะไรเนี่ย ทุกร้านมีตู้นมหมดเลยอะ ขอดูร้านนี้หน่อย นี่ซ่อนไม่เนียน นี่ก็เตียง คือมันนอนไม่ได้หรอ อ้า เอ้ย ไม่น่าเลย ตีเตียงแตกเลยอ่ะ เหลือจะเชื่อ เป็นไปได้ไงกัน เอาค้อนทุบเตียงระเบิดเลย <laughs> หมดแล้วแหละ ขอไฟไปก่อนนะ กลับไปเก็บของก่อนเถอะ ไฟเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> อันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ มัน มันเป็นแค่ของโชว์เหรอ งั้นไม่ยกไปละกัน กลับแล้วดีกว่า อุ๊ย เห็นอันนั้นไหมอ่ะ แค่ของเต็มแล้วอ่ะ ต้องกลับไปติดไฟที่บ้าน ถ้ามีรถคงจะสะดวกนะ เรามีเก้าอี้ อ๋อ มันไม่ใช่ที่ขับนี่นะ มันเป็นแค่เก้าอี้อ่ะ ที่ขับก็ โอ้โห ทุกอย่างต้องใช้เหล็ก สร้าง สร้างส้วมได้ด้วยนี่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรมีแล้วอะ <laughs> แล้วก็ส้วม <laughs> นั่งตรงนี้แล้วกัน ยังไงก็มีแค่เราอยู่แล้วอะ ไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง เรียบร้อย อ้าว มันใส่นมไม่ได้นี่นะ เนี่ย มันเป็นตู้ที่พังแล้วอะ เฮ้ย อ๋อ <laughs> ตกใจเงา โอ้โห สูงไปไหม <laughs> ตั้งตรงไหนดีอะ อืม ติดไฟไว้ตรงโถส้วมหน่อยละกัน สว่าง อืม งั้นไฟเก็บไว้ในบ้านก่อนละกัน เฮ้ย หรือว่าทำเป็นทางที่ไปหาไอ้นี่ดีกว่า ไปหาแปลงผัก เพื่อที่แบบว่าทางจะได้สว่าง ปราศจากอันตราย เปิดให้สุดไปเลยไหม เหมือนจะได้ยินนะ นั่นไง เฮ้ย เข้าไปทำอะไรอ่ะ จะเข้าไปทำลายของเหรอ หยุดนะ เฮ้ย ตีไม่โดน ถ้าแกทำตัวน่ารัก ก็จะได้รับความรักจาก เอ้ย ความรักจากเราแล้วแท้ๆ ไฟตรงนั้นมันจะไกลไปหน่อย ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> มันฝังอยู่นี่หว่า <laughs> เอ้ย ต้องวางขึ้นมา มันวางขึ้นมาไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันฝัง ฐานมันฝังอยู่ ไม่เป็นไรมั้ง ใกล้ถึงแล้ว ไม่อยากให้มันฝังอ่ะ วิแถวนี้มันฝังทุกตรงเลยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ได้อยู่ โอเค ก็ตรงนี้ หมดแล้ว โตหรือยัง วิโตแล้ว เยี่ยมไปเลย ต่อไปก็ปลูกแครอทแล้วกัน ทำแบบนี้ให้สวยๆดีกว่า อ๋อ อยากจะลดให้แบบว่ามันได้สองช่อง ชึบ โห โคตรเก่ง เอา <laughs> ชมทีไรโลกตลอด นี่ไง อืม น่าจะเก็บสักอันหนึ่งมาไว้ตรงแปลงเนาะ อืม ไปเอาสักอันหนึ่งไว้ตรงแปลงดีกว่า <laughs> วางมันต่อไม้ได้ด้วย โอเค ดูแปลกๆหรือเปล่า ไม่หรอกเนาะ ไม่น่าแปลก เวลาดึกๆแบบนี้น่าจะต้องไปฟาร์มมอนแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย ทำไมไม่เอามันฝรั่งไปปลูกอะ ลืมเลย อุตส่าห์ได้มันฝรั่งมานะ โอเค